ยายหลงจะดูทีวีช่องอะไรคะ
ช่อง Movie Mawin
ตืด
กดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
Are you ready?
ยาดีอา
สองสาม A อ่ะวินตอบ
A N มด
โอเค B
B เบิร์น
โอเค C
T cat แมว
โอเค D
D dog หมา
E
E เอฟช้าง
F
F fish ปลา
G
G ดันบืน
H
H horse ม้า
I
I น้ำแข็ง
J
J จักขวด
K
K ไซว่าว
L
L lion สิงโต
อ่ะ M
มันสี่
M
M มันสี่นะ
โอเค N
N น้อยจมูก
O
O N O อะไรส้ม
โอเค P ไม่ลองอุดอุด
P P คิดหมู
Q
จินยาเจ้าหญิง
Q Queen เจ้าหญิงถูกต้อง R
ลาลาปิดตาย
S
เอสลาลาไม่ไม่ให้บ้านเหรอ
อ่ะอ่ะ sun ดวงอาทิตย์ T T อะไรที่น่ากลัว
T tiger เสือใช่เดือเสือ
อ๋อ โอเค
ไม่เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
U ค่ะ U
ดูดอกบะหลาล่ม
V
V T เฟโรตู้
W
วินทนะ
โอเค X.